ปุ๊บนี่ อืม อ๋อ เอาทีนี้เราทำแบบนี้ต่อลูกแบบนี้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  อืมอืม เอาเอาเขาไม่แม่ออกกันแล้ว เอา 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 เอาเละเทะไปหมดแล้ว หืมอ่ะไหว้ก่อนไหว้ก่อนสาธุก่อน สาธุก่อนเร็วไหว้ก่อนทุจ้าก่อนเร็วสาธุ นี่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 อะไรเนี่ยเนี่ยมือเปื้อนหมดแล้วนี่ว้า นี่ของมือนี้ แน่ นี่ อืม อืม อ๋อไม่ไม่ออกอีกแล้วอ่ะเมื่อ เนี่ยตรงนี้ เอา เอา เอาแล้วมันจะเป็นเจดีย์ได้ยังไงล่ะลูกอันอ่ะ อืม อืม เอา เออสาธุ
อ่ะ
พอละพอละพออ่ะ แม่ใส่เหมือนก็เอาออกอ่ะแน่ มันเป็นเจดีย์แล้วเนี่ยอ่ะเร็วถอยหลัง อ่ะกลับกลับกลับ พนมมือ กลับ